ครับ
ล่างด้วยไหล
แล้วส่วนส่วนตัวนี้ที่ไหลลงไปแล้วเนี่ย ข้างล่างนี่สามารถที่จะรองรับและระบายน้ำได้ตลอด
ได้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 เพราะมันที่ที่ราบลุ่มมันกระจายไป
ครับเบื้องต้น
ในส่วนในส่วนทางนู้นเนี่ยส่วนทางเขาใหญ่ทางฝั่งนู้นมันก็ที่ลุ่มต่ำ
ครับ
น้ำท่วมแต่มาเร็วไปเร็ว
ครับ
มันท่วม
เพราะว่าตัวสะพานมันเยอะดึงลงมา
มันไม่มีสะพานแล้วไงถ้ามีสะพานอ่ะป่านนี้ก็
ลุงค่ะ
อืม
มาตั้งแต่เช้า
ยังข้ามไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะข้ามไม่ได้
อืมแล้วเราจะข้ามไปทางนี้ จะไปทางไหนอ่ะ
ไม่ข้ามไม่ได้เลยค่ะต้องรออย่างเงี้ยค่ะ
ข้ามไม่ได้เลย อืม
จนกว่ารอจนกว่าน้ำตรงนี้จะลดนะคะเขาถึงจะแก้ไขได้ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้หนูก็หิวข้าวหนูก็ซื้อลูกชิ้นจนเต็มถุงตอนนี้ก็จะหมดแล้วค่ะ
อืม อืม
จากนี้ไปหาข้าวก็ยังไม่รู้เลย
อืม
ว่าจะอยู่ยังไงกินยังไงกันแล้วก็ ประชาชนพ่อแม่ญาติพี่น้องก็อยู่ข้างในกันนะคะไม่รู้จะอยู่
อืม
ท่านแจ้งตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับก็เราก็มีการติดตามสถานการณ์แต่นี้ปัญหาก็คือว่าเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ยยังมีปริมาณฝนตกอยู่มันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นเพราะเมื่อเช้านี่น้ำน้ำค่อนข้างเยอะแต่ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านก็รายงานทุกระยะปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นแต่นับถึงเวลาเนี้ยที่เรามากับหลายส่วนที่ร่วมกันตรวจสำรวจพื้นที่เนี่ยปริมาณน้ำลดลงลดลงเยอะได้ประสานทางสำนักงานทางหลวงชนบทที่สิบสามนะครับโดยท่านหัวหน้าเรืองนามเนี่ยก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้จะทำเป็นสะพานแบริ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์น้ำแต่ตอนนี้เป็นอย่างดีคือน้ำลดลง